แน่ ไม่ธรรมดา นี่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 ดูนี่ดูนี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพกแล้วนะคะ ring light ส่วนตัว นี่คือ vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี มาพร้อมแฟลชที่ชื่อ Aura Light ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้จะมาช่วยให้ภาพถ่าย Portrait ของคุณนั้น มันดูมี Aura จำได้ไหมทุกคนว่าเซียเคยกรีดตัว vivo V ยี่สิบห้า Pro ไปหนักมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาถ่าย Portrait ได้แบบสวยมาก สวยกริบ เพราะงั้นต้องบอกว่าถึงตัวนี้จะไม่ใช่รุ่น Pro แต่ดีไซน์เขาให้ความรู้สึกว่ารุ่น Pro หรือเปล่าเนี่ย อย่างตรงฝาหลังเขาเนี่ยแบบนี้นะคะ ฝาหลังเขาก็ไม่ทิ้งลายตัวเองนะคะ เพราะว่ามันจะต้องวิ้งค่ะ นี่คือสี flowing gold ซึ่งตัวนี้นะ ถ้าอยู่กลางแสงอ่ะจะเล่นสีสวยมากๆนะคะ ด้านข้างสีตัวนี้เดี๋ยวน้องเขาน้อยใจนะคะ สีเขียวหยก เออ emerald green มีความเป็นลายหยกนะคะ นี่มีลายหยกอยู่ตรงนี้นะ ไล่สีด้วยนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้แจนเห็นแล้วแจนก็ร้องกรี๊ดเลยนะคะ เพราะเป็นสีเด่นของเขาเลย อีกสีหนึ่งที่ไม่มีอยู่บนโต๊ะคือ Noble Black ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าจะสีอะไรก็แล้วแต่ แต่ตัวเครื่องบางมาก หนักแค่หนึ่งร้อยแปดสิบกรัม เบาด้วย เบาจริงๆ เบาเลย part ของกล้องนะคะ คือถ้ามอง เอ๊ะ มองด้วยตาเปล่านะคะ จะต่างจากตัว V ยี่สิบห้า ขึ้นมานิดนึง คือกล้องตัวที่สามค่ะคุณ มันจะดูเลนส์เหมือนเลนส์ใหญ่ขึ้น และแฟลชเนี่ยก็มาในรูปแบบวงแหวนแบบนี้เลยนะคะ ไม่เกรงใจใคร ถ้าถ่ายในโหมด Portrait ก็จะเรียกว่า Aura Light ค่ะ แถมด้านบนตัวเครื่องนะ ก็จะมีเขียนว่า Professional Portrait ของที่ซี unbox มาในกล่องคือครบเลยค่ะ แกะกล่องแล้วใช้ได้เลยค่ะ อะแดปเตอร์ สาย ยู เอส บี Type C เคสใสๆ มันใช่เลยนะคะ แค่นี้เลย รุ่นก่อน vivo จะมีการแถมพวกหูฟังกับตัวแปลงหูฟังมาด้วย แต่ว่า vivo V ยี่สิบเจ็ด ไม่ได้ให้มาแล้วค่ะ มาดูเรื่องหน้าจอเขานิดนึงนะ เออ อย่าเพิ่งวาง นี่หน้าจอเขาตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบ AMOLED Full เอช ดี นะคะ ซึ่งไม่ใช่รุ่น Pro นะ แต่รูปร่างเขามาแบบจอโค้งๆ เหมือนรุ่น Pro ของ vivo เลยล่ะค่ะ จอโค้งแบบ ทรี ดี Curve ซึ่งเหมือนการอัปเกรดดีไซน์ให้ดูพรีเมียมขึ้น จอเขาขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ใหญ่กว่า V ยี่สิบห้า ขึ้นมานิดนึง ซึ่งอัตรา refresh rate ก็ปรับได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ หันมาด้านนี้เลยค่ะ ตัวจอเนี่ยนะคะ ใช้ดูหนังดูซีรีส์ได้สบายเลย ซึ่งเขาให้รายละเอียดแล้วก็สีสันที่ออกมาคมชัดสบายใจเลยล่ะซีมีติดใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าตัวนี้ยังเป็นลำโพงเดี่ยว ไม่ใช่ลำโพงคู่นะคะ ถ้าถามว่าเสียงดังดีไหม ก็ถือว่าฟังฟังได้อะไรได้ตามปกติเลย ส่วนชิปเซ็ตของเขาเนี่ยนะคะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดพันสองร้อย ซึ่งระบบปฏิบัติการเป็น FunTouch โอ เอส ค่ะ ก็ครอบทับด้วย Android สิบสาม เนาะ แรมมีให้เลือกคือ แปด กิกกับ สิบสอง กิก ส่วน ROM เนี่ยจะมาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ มี Extended RAM ให้ แปด กิก แล้วก็ซิมเขาเป็นแบบ Dual SIM ด้วยค่ะ มาสายถ่ายรูปกันนิดหนึ่งนะคะทุกคนนะคะ มาแชะแชะแชะกันนะคะ เพราะว่ากล้องหลังเนี่ยมีให้มา สาม ตัวด้วยกันนะคะ ดูหน้าสินะ โอ้โห แสงแสงสุดยอด ดูดิ ไหนไหนไหน เฮ้ย ตกใจ สวยเกินจริง ซีว่ามันสวยกว่าตัวจริงนิดหน่อยนะคะ กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เลยค่ะ Sony เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก วี ซึ่งมี โอ ไอ เอส กันสั่นด้วยเรียบร้อย แล้วก็เลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน และก็ Macro สอง ล้านค่ะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ค่ะ ตัวกล้องหลักเขามีการลดลงมาจาก วี ยี่สิบห้า นะคะ อยู่ที่ หกสิบสี่ ล้าน ลดลงมาเหลือ ห้าสิบ ล้านในรุ่นนี้ภาพจะออกมาเป็นยังไง และคุณสมบัติภาพดูแล้วมันจะตกลงไหม ไปดูกัน นี่ติดใจมากเลยอะถ่ายรูปแล้วหลงตัวเองไปเรื่อยๆมากนะคะ ภาพกลางวันนะคะ Daylight ค่ะ เขาเก็บแสงได้สวยดีเลยค่ะ แล้วเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนมาก คือถ้าเป็น Ultra Wide เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าแย่เลยค่ะ เก็บมุมกว้างได้ แต่ถ้าเกิดซูมขึ้นมา ซูมเข้าไปหน่อย อาจจะมีความแตกนิดนึงค่ะ มาดูภาพ macro กันบ้างไหมคะ แน่เลยค่ะว่าให้มา สอง ล้านพิกเซล คุณภาพอาจจะแบบไม่ได้ว้าวมากกับ macro แต่ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ถ่ายได้ สีอาจจะมีเพี้ยนไปจากสีจริงบ้างนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ต้องยอมเขาค่ะ ได้อย่างเสียอย่างนะ มาสู่ฟีเจอร์ใหม่ที่ต้องขยี้ นั่นก็คือ Aura Light Portrait System ใครที่สงสัยว่า Aura Light ด้านหลังตรงนี้เนี่ย เหมาะจะใช้ตอนไหนที่สุด ซีว่าเหมาะสำหรับแสงน้อยค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยขับผิวเราให้มันดูเด็ดเด่นมีออร่า สมชื่อ Aura Light สโลแกนคือ ออร่าพอร์เทรต เผยทุกเฉดที่เป็นคุณ เลิศไม่เลิศ ลองมาดูภาพ Aura Light กันค่ะ ต้องบอกทุกคนเลยค่ะว่ามือถือนะคะ หลายรุ่นเลยเขาจะไม่มีแฟลชมาให้ในเวลาที่อยู่ในโหมดของภาพ Portrait เวลาถ่ายในที่แสงน้อยบางทีก็ให้แสงมาไม่ค่อยพอ แล้วก็หน้าก็ไม่ได้เนียนแบบที่เราต้องการขนาดนั้น ภาพถ่ายในที่แสงน้อยที่ใช้ Aura Light เนี่ยจะช่วยในการขับผิวคือเน้น skin เลย ให้ดูมีออร่าขึ้นอย่างที่เขาเคลมหรือเปล่าเนี่ยมาดูแซ เจ๊ก็เปิดไว้เลยนะอย่างเงี้ยเออเราต้องแสงน้อยด้วยไหมเราต้องปิดไฟไหมนี่คือแบบตอนนี้แสงน้อยมากนะคะเห็นไหมคะ ซีลองเทียบกับแบบใช้แล้วก็ไม่ใช้ Aura Light นะคะ คือเอา Aura Light มาเทียบกับการถ่าย Night Mode ค่ะ ซึ่งเป็น Night Mode ปกติเลย จะเห็นว่ามันให้ Mood and Tone ที่ค่อนข้างต่างกัน แบบที่มี Aura Light ก็จะดูนัวดู soft กว่า มีติดสีเหลืองขึ้นมา แต่ตัวเราก็จะดูแบบโดดเด่นมีออร่าหน้าขาวว่าคอนิดหน่อย แต่ถ้าปิด Aura Light ภาพก็จะลดความมีมิติ คือมันจะมืดค่อนข้างสมจริง แต่ก็ไม่ได้แบบมืดตื้อๆนะ ก็ยังดูออกแล้วก็ดูได้อีก mood หนึ่งอะแต่ไม่ได้ความเนียนค่ะ แถมภาพก็จะเหมือนกับไม่ได้ดูมีมิติมาก อืม เอางี้สรุปนะ ซีว่าที่ทำให้ mood and tone ภาพต่างกันก็คือลักษณะของ Flash ค่ะคุณ ถ้าใช้โหมด Portrait คือโหมดภาพถ่ายคน แล้วเปิด Aura Light มันจะเป็นการเปิดเปิดแสงสาดค้างไว้เหมือน browse ไฟใส่หน้าเราค่ะ ไม่ได้เป็นแฟลชว่าปั๊บแบบปกติ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจ แล้วก็ช่วยเรื่องการถ่ายรูปขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่งเลยค่ะ ส่วนเรื่องกล้องหน้าสายเซลฟี่คือเขาก็ให้มา ห้าสิบ ล้านนะคะ เป็น เอช ดี เอ เอฟ Selfie ตรงตัวกล้องอ่ะคือไม่มีติ่งออกมาแล้ว แต่เวลาที่เราจะถ่ายรูปเซลฟี่ตรงกล้องก็จะมีเป็นความแบบความแสงวงแหวนขึ้นมารอบกล้องนะคะ แล้วเลือกเปิดแฟลช เออ เอ๊ะ ต้องเรียกว่าแสงออร่ากล้องหน้าประมาณนั้น เป็นแสงออร่ากล้องหน้ากลมๆ อ่ะ เดี๋ยวลองทำให้ดู สรุปแล้วนะคะ ต้องบอกว่า vivo ก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเช่นเคยนะคะ เพราะว่ากล้องหน้าเขาก็ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ จนที่เราแยกแยะไม่ออกว่าความชัดทำไมจะต้องอยู่ในกล้องหลังอีกต่อไป เพราะว่ากล้องหน้ามันชัดมากนะคะ แล้วกล้องหน้าก็ยังปรับได้เป๊ะปังมาก ฟิลเตอร์รูปหน้าความขาวความสวย ความน่ารักจะ cute แค่ไหนจัดไปเลย ปรับค่า F ได้ แต่บางรูปถ้าค่า F สูงรายละเอียดอย่างเส้นผมก็เบลอได้ ก็ระวังนิดนึงมันก็ไม่ได้เนียนขนาดนั้น มาถึงเรื่องการถ่ายวิดีโออย่างที่ซีกำลังถ่ายตัวเองอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือ vivo V ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง โฟร์ เค ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย แล้วมีกันสั่นให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าถ่าย โฟร์ เค จะเปิดกันสั่นให้แค่ระดับมาตรฐานเท่านั้น เออ ส่วนกล้องหน้าเองก็ยังเปิดกันสั่นไม่ได้ นอกจากนั้นในโหมดวิดีโอก็จะมีฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวนต่างๆให้ด้วย อยากถ่าย Vlog แต่เสียงรอบข้างเยอะ อันนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ พอวิดีโอ โฟร์ เค อ่ะ เมื่อก่อนมีแค่กล้องหลังใช่ไหม ตอนนี้ปรับให้มีกล้องหน้าเป็น โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per second แล้วเนี่ยนะคะ ชีวิตมันก็ดีแบบนี้แหละค่ะ แถมเป็น โฟร์ เค ที่ใส่ฟิลเตอร์ได้ด้วย แจ่ม คือมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งค่ะ ที่ชื่อฟีเจอร์ว่าหนังสั้นค่ะ ซึ่ง ฟีเจอร์เนี้ยมันอยู่ในโหมดกล้องเลยค่ะ ทีนี้พอพอที่ซีปลดปรับจากวิดีโอไปเป็นหนังสั้นปั๊บเนี่ยซีจะสามารถถ่ายวิดีโอแบบต่อช็อตแล้วก็มีลูกเล่นพวกที่เป็นฟิลเตอร์น่ารักน่ารักให้เห็นว่ามีกรอบมีเฟรมอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งซีชอบลูกเล่นเขาอะในโหมดนี้มันมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกแล้วก็ถ่ายไปทีละช็อตต่อช็อตกันเองง่ายๆไม่ต้องตัดต่อนะคะ แต่คิดว่าแบบจะถ่ายอะไรก่อนหลัง แล้วพอมีเอฟเฟกต์เยอะๆถ่ายเสร็จอยากเพิ่มอะไรจะใส่ฟิลเตอร์เพิ่มเปลี่ยนเพลงอันนี้ก็ทำได้สะดวกดีค่ะ พร้อมโพสโซเชียลทุกช่องทางเลยค่ะ อ่ะสายถ่ายรูปไปแล้วนะสายเกมบ้างดีไหมอ่าลองเล่นเกมมาแล้วค่ะ เป็นการเล่นเกมมาตรฐานแบบ อาร์ โอ วี ซึ่งตั้งค่าภาพหรือ เอฟ พี เอส เอาไว้แบบสูง เล่นได้ลื่นไหลก็ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะ โอเค ส่วนเกมที่แบบกราฟิกสูงขึ้นอย่าง Apex Legends ปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับสูงก็ยังเล่นได้ไม่กระตุกค่ะ เครื่องจะมีแบบเหมือนจะร้อนๆแบบอุ่นๆขึ้นมา แต่ไม่ได้แบบร้อนถือแล้วจับเล่นไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ถือว่าใช้เล่นเกมได้ค่ะ ผ่าน ส่วนแบตเตอรี่ของเขา vivo V ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ด้วยค่ะ นี่นะคะ นั่งเล่นเกมนะคะ ก็เล่นยาวๆไปเลยเป็นชั่วโมงเลยค่ะ เมื่อกี้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะตอนนี้นะคะ ส่วนการชาร์จก็ชาร์จจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยใน ยี่สิบสอง นาทีค่ะ ไม่ผิดหวัง ปิดท้ายด้วยเรื่องของราคาอยากรู้ละสิว่า vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงโปรโมชั่นก็มีให้แหละค่ะสำหรับคนที่จอง vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี รุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ช่วง Blind and Pre-booking ถึง สามสิบ มีนาเขามีโปรโมชั่นให้เลือก สอง แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกนะคะ รับส่วนลดค่าเครื่อง V ยี่สิบเจ็ด แรม แปด แล้วก็ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มูลค่า ห้าร้อย บาท พร้อม V Series Set Box หรืออัปเกรดจากรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก เป็นรุ่น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก พร้อม V Series Set Box ไปเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือตัว V Series Box Set ค่ะ ซึ่งก็จะมีเคสมือถือในนี้นะ แล้วก็จะมีฟิล์มกันรอยนะคะ อีก สอง ชิ้น แล้วก็มี วี ไอ พี card อีก หนึ่ง ชิ้นเลยค่ะ ลวดลายคราวนี้นะคะ ออกแบบโดย Illustrator ที่ชื่อดังเลยค่ะอ่ะ ทุกคนถ้าอยากได้แล้วก็ไปจองทางผ่าน vivo หรือว่าตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ก็พร้อมขายแล้วตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือราคาหมื่นต้นที่ทำได้แบบครอบคลุมมากหมื่นต้นได้ ห้าสิบ ล้านพิกเซลสุดยอดเลยค่ะ ครอบคลุมหลากหลายการใช้งานยิ่งถ้าใครชอบถ่ายรูป portrait เยอะๆบ่อยๆเนี่ยก็ควรพิจารณาเพราะราคาดีมากนะคะ วันนี้ เอาเป็นว่าขอตัวไปแชะกล้องหน้า <laughs> Aura Light กล้องหลัง Aura Light กับเขาต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Ceemeagain และอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ เจอคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันค่ะ บ๊ายบาย